ได้ขายกิโล200 เพิ่นจะขายกิโล300
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ ตอนนี้จะมาหมกหน่อไม้นะคะ FC อยู่บ้านก็หมกหน่อไม้กินแล้วบัดนี้นี่
โอ้ยลาวแล้ว
หมกหน่อไม้กินแล้วบัดนี้เนาะ เฮ็ดนำกันแล้วหลายคนมันจังแซ่บหน่อไม้บ้านเฮาหน่อไม้สดๆ
ไม่ไฟตุ้ง
นี่หน่อไม้กิมซุง ไผ่กิมซุงนะคะ ที่คุณลุงเคยปลูกไว้ที่บ้านกกอก หมกหน่อไม้นี่จะเป็นวิธีปรุงนะคะ ใส่ปลาแดกปลาร้านัวบ้านเฮานี่แหละ
เอาอยู่บนต้มอึ่ง
โอ
มีปิ้ง้อึ่งด้วยนะคะ
อันนี้ก็อึ่งบ้านเฮา
ปิ่งอึ้ง
เคยกินอยู่บ่พี่น้องอึ่ง บ้านนี่ปิ้งอึ่งปิ้งอึ่ง
ยกเอามาเบิ่งได้
โอ้โห ปิ้งอึ่งก็เป็นได้บาดนี้
อืม
อึ่งบ้านเฮา
เป็นตาแซ่บ
สุกแล้ว มันบ่แม่นแม่ไข่มันมีแต่ตัวผู้ <laughs> กินกับอันนี้แล้วนี่หมกหน่อไม้ แซ่บแซ่บนะ
หมกหน่อไม้แล้วก็กินด้วยเขาไปบ้างแล้ว
โอ้
จำเลยกินแล้วเนอะ
ทากินทากิน
มันมีครบ
นี่อึ่ง อึ่ง
อึ่งก็บ่เป็นตาแซ่บ
เอาตัวผู้เนาะ
ตัวหน่อย
ตัวผู้ทั้งเบิดสุกแล้วก็ใส่ถุงไว้มันแม่งหลาย
เอามามัดอีก
เอาแม่บ่มี รอบสองไปรอบสองนี่แหละไปกิมจุงมัน
นี่นะ นี่ก็ตำหมกหน่อไม้ไผ่กิมซุ่งแบบนี้
แล้วมาไปเบิ่งกิมจุง
หน่อไม้ไผ่มันยังบ่ออก
วิธีเฮ็ด
<laughs> วิธีทำการนะคะหมกหน่อไม้ทำ แล้วก็หมก ใส่หลาย
เลย
รู้มันสุกหมดเอาไปมันแล้วนี่มันไม่ได้อันนั้นไดมันออกมาไหน
อย่างนะ ตำกินแล้วตำกินแล้วนะคะหมกหน่อไม้นะคะ FC
มันสุกหมดอยู่
รอถ่าใส่
เลย
ไปต้มมันุปัก
ก้งกินด้วยกันนะ
ปัก
ไอ้ตัวมวยแล้วมันเลยเพิ่น
มีมันออกกำลังกายนั่นน่ะได้
มากินด้วยกันนะคะ FC
ธรรมชาติของมัน มันเอ็นนั่นนั้นตลอด
รอกินรอกิน
ปันว่าปันนั่นแหละ
นี่คือบอกเขียวมันยังบ่ขึ้นมาติ
ไปก่อนว่ารถรับจ้างอยู่ๆแล้วดื้อ
นี่นะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่อะไรเขียว
เดี๋ยวรอหมกรอหนึ่งเนาะ ตำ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 
ใบตองนี้เอาอยู่บ่สีใบตอง
แม่เจ้ยไปเอา นี่ก็จะ
อันนี้เราที่เขียวมากเลยนะ
สีใบตองโล
หมกใส่ใบตองแล
มีเขียวแล้วเอามาผสมเดี๋ยวโลมันเขียว
้วนะ ให้มันเป็นซ้ำกันนี่แหละมันยังแซ่บ ให้กินโคกนั่นผัดบ่แซ่บโคกนี่ผัดแซ่บผัดว่า <laughs> นี่นะคะ FC วันนี้ไม่ได้ไปอะไรเนาะไป ลูกๆหลานๆไปเล่น
โอเค ไปเก็บขี้เล็กและอัน
สงกรานต์ปีใหม่แบบไทยๆเราก็
พอดีไผอยู่อันนี้ไปหาได้น่ะไปเอามาห้อง
ไปหาหน่อไม้นะคะมาหมก ได้กินกัน นี่สุกแล้ว เดี๋ยวก็จะห่อนะครับ ห่อหมกหน่อไม้ ไม่ได้ใส่หมูใส่หยังได้อยู่บ้านเฮา
ดัง อยู่ลูอีมาเกาะ
ใส่
หาย
โหมัน
ความคือโผมันโหไหม
ไม้คือเก่า
ยังไม่ได้หูจักว่าคือ
มีคือแล้วจะคือแล้วเนาะ
<laughs>
เพราะ
มัน
นี่นะคะ FC
ว่าเจ็ดมือหนึ่งเนาะมันจะละหูจักคันละหูจัก
นี่นะ FC
ไหมแม่เพลง
ห่อหมกหน่อไม้แต่บัดนี้ สิได้จักห่อเนาะหลายปานนี้ <laughs>
ง่ายบ่
เจ้าอยู่ก็ได้หากินไหม
กินหน่อไม้กินหน่อไม้มันสิแซ่บอยู่บ่อาหารป่าเมื่อวานนี่ก็กินอาหารป่ามื้อนี้ก็กินอีกแล้วอาหารป่า <laughs> อาหารป่าเมื่อวานนี่ผัดผัก
มันต้องเอากะทิเสื้อพร้อมนะเฮ้ย
บัดนี้ผัดหน่อไม้ นี่นะคะ
เอา มันไม่ใช่กะทิ
หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้บัดนี้เด้
เสื้อ ฮะ
อ
ตู้ดีละค่ะอีก
เสื้อกะทิมันต้องเสื้อหมูนะ
บางคนก็ใส่กะทิบางคนก็ใส่หมูแต่ว่าเฮาผัดบ่มักเนาะใส่แต่หน่อไม้นี่ล่ะ
เอาพัดจะกินโบราณ
กินแต่หน่อไม้ร้อนๆนี่ล่ะใส่ยานาง
น้อย แซ่บได้
น้อยตรงน้อย
อันนี้นะไม่ได้อันนั้นเลยบ่หอย
ใส่ยานางใส่ฮะ
กรอบๆเลยบ่นี้นะ
ใบตองมันแตกบ่
เอ็ดเผอ มันก็
เนี่ยค่ะ FC มาเด้อวันนี้มา เขาไปสงกรานต์เรามาหมกหน่อไม้
เพิ่งเรื่องยังขำ
นี่บักเจ้าบ่คือโพสด่าพวกคนมาคอมเมนต์
ได้อีกแล้ว
นี่นะคะ FC
มื้อนี้เนี่ยลูกมันไข้
ด่าผู
สวยๆ
แล้วบ่
นี่แม่นบ่เฮยได้แมวเว้าเรื่องอัน
งามๆ
ไม่
เสร็จแล้วนะคะห่อ
ละมันละลายไปเลย
หมกหน่อไม้เสร็จแล้วเรียบร้อยบัดนี้กินนำกันหลายคนแล้วมันยังแซ่บ <laughs> เอาผัก
ไปงมมาละมากินกักเบย
ผักมะระเนาะ
แต่ละ แซ่บ
ผักมะระมากินกับ
ผักมะละ มะละใหญ่ก็ได้
ผักมะระนี่สุกแล้วสุกแล้ว
บ่
มะละใหญ่ก็ได้
นั่นละ ลงไปเอามาเว้น
เต็มซึ่งเลยบัดนี้นี่
มันต้องกินมะแหงกินกับมะแหงเนาะ
มีกันพัดมักมะละได้บ่
นี่นะคะสุกแล้วนะคะ
ปิดฝา
กันน้ำมักมาละ
ปิดแล้วแล้วก็เต
รอสุก
อ่ะเสิร์แม่นี่
มเอาไปหนึ่งแล้วก็สุกแล้ว
ตองนี่มีเสิร์บ่ ใส่กันก็
เอาไปใส่ซึ้งเอาไปลังถึงไปใส่นึ่งแล้วนะคะ
ชูเดี่ยว
FC นึ่งแล้วรอกินพร้อมกันนะคะ
ด้วยโอ้ยจักโมงจักยาม
ค้างมาอันนั้นเถอะ
หมกหน่อไม้นะคะ
แล้วนี่น่ะ
FC
5 โมงกว่าแล้ว
บ่หาหนึ่งข่าวเลยปลาลืมสัญญาณ
ขอบคุณมากๆนะคะ เราก็มา
เจอหาหนึ่งข่าวก่อน
หมกหน่อไม้หมกหน่อไม้นี่บักพริกบักพริกแบบนี้เด้อบักพริกหลอ
แยดมัน ลุกหาทอดนี่กายจังเชื่อเดี๋ยวนี้
เอาบักพริกหลอใส่ พริกสวนบ้านเรานะคะ FC
แยด ไปในเต้าเมื่อทันทีเลย
ขอบคุณมากๆนะคะรอกินนะคะหมกหน่อไม้นะคะสุกแล้วนะ
เออ มาไปแล้วส่วนคุณอันนั้น
ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ถือมีดไปแล้วก็มุดมา
<laughs> ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ยา มีดเท่ากัน ยามาทุกรถนะแม่เจ้าละเมื่อนะ